ป๊าป๊าจะบอกก่อนนะถ้ามันหันมาหนูก็พูดว่าแหวนเกียบแล้วป๊าป๊าก็บอกว่า <laughs> ป๊าป๊าก็บอกว่าเออแหวนเกียบไปเลยค่ะโอเคไหม
ใช่
แหวนเกียบ
เฮ้ยไม่ใช่มันแหวนโก้
<laughs> ก็จะก็จะกา
ไม่ไปจับกล้องของ
แม่ปากล้องป๊าป๊าอยู่ตรงไหนคะ กล้องป๊าป๊าน่ะ
ไม่มี
ต้องมีสิ เดี๋ยว อ่ะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ อันนี้ผม แล้วอันนี้เสื้อ อันนี้กางเกงนะคะ อันนี้กางเกงนะคะแล้วส่วนอันนี้ขายังไม่ได้ระบายนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วส่วนอันนี้หน้าอันนี้ปาก
อ๋อ
นี่ต้มหูไปจะต้มหูมานี่ก็ต้มหูอันนี้มืออันนี้มือค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
จบแสดงแล้วนะคะ
โอเคจ้าเอาไปวาดต่อเลยจ้ะ
เป็นสีน้ำตาลแล้วว่าป้า
ศิลปินต้องใช้ไม่ใช้มือแตะล่ะ อันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ย
น้ำเอาไว้ล้าง
อ๋อเอาไปล้างผู้กันเหรอ
ชื่อ
จุ่ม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 แล้วก็เช็ดเหรอ
ชื่อ ได้ค่ะ กี่บาทก็ได้ค่ะศิลปินน่ะ เลือกเลือกกี่บาทเองเลยค่ะ เลือกกี่บาทเองเลยค่ะเลือกได้เองเลยค่ะ
เหรอศิลปินไม่คิดราคาใช่ไหมคนซื้อพอใจแค่ไหนก็จ่ายตังมาใช่ไหมล่ะ
อืม
โอเค
อืมส่วนไหนดีนะส่วนนี้ดีกว่า ส่วนคอ คนคนที่ขำเขาไม่รักกันแล้ว
ห้ามห้ามเขาหัวเราะอีกแล้วก็ห้ามเขาขำอีก โอ้ห้ามทุกอย่างเลยนะ นะคนเราก็หัวเราะก็ไม่ได้ขำก็ไม่ได้นะลูก
เสร็จแล้วมันดูศิลปิน B
โอ้เดี๋ยวส่งไปที่อเมริกา
I
ไปประกวดที่อเมริกาดีไหมลูก
N O N โอเคได้แล้ว
เอาไปส่งคะแนน
ให้มาดูสิเดี๋ยวจะได้
ประมูลแห่กงประมูลสิ
ได้ เดี๋ยวจะได้ส่งไปประกวดที่อเมริกา โอ้ยนี่ใครวาดเนี่ย
ไม่ไม่
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสงสัยคนอื่นเขียนให้แล้วก็มาอ้างว่า สงสัยอ่ะคนอื่นเขียนให้แล้วก็คนชื่อใบหม่อนมาอ้างเองว่าว่าเขียนเอง
อันนี้มันระบายเองแต่แล้วป๊าป๊ามาเขียนให้ใบมอน
เหรอ อ๋อเหรออ๋อไม่นึกว่าคนอื่นเขา เขาเขียนให้แล้วก็ แล้วก็คนชื่อใบหม่อนมาแอบอ้าง แอบอ้างว่าเขียนเองแล้วแบบ แล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ย
ขา
นี่อะไร
เกียว
โอ้เหรอ แล้วนี่อะไร
กิว
แล้วนี่อะไร
ตา
แล้วตาไม่เห็นมีเลย
ระบายทับตา
อะ
ระบายทับตา
เออ นี่ส่งส่งไปโชว์ที่หอศิลป์ได้ป่ะ ส่งไปให้เขาได้ป่ะ ไปโชว์ที่อเมริกา นะลูก เดี๋ยวให้กัน โอ้โห นี่ ขายกี่ตังเนี่ย ขายกี่ตัง ไม่ขาย หนึ่งร้อยนี่ซื้ออะไรได้บ้างหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อของที่แพงได้ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ่ะ โอ้นี่ส่งไปให้หอศิลป์โชว์